วันนี้ไอและกองพิสูจน์ผิวนุ่มจะพาไปสืบดูกันค่ะว่า สาวๆที่เทสโก้โลตัสเขาเจอปัญหาผิวแห้งแบบไหนกันบ้าง และนี่คือข้อมูลที่เราได้มาค่ะ
ช่วงนี้ผิวแห้งอะแก
อาบน้ำแล้วผิวแห้งมันขุยเลยอะนึกว่าหิมะตก
อยากได้แบบที่ใช้แล้วผิวนุ่มไม่แห้งตึงอะ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปช่วยพวกเขากัน เดี๋ยวก่อนค่ะ ไอและกล้องพิสูจน์ผิวนุ่มอยากแนะนำให้รู้จักกับตัวช่วยพิเศษ ด้วยเทคโนโลยี Nutrium Moisture ในครีมอาบน้ำโดฟช่วยแก้ปัญหาผิวแห้งให้กลับมาชุ่มชื่น นุ่มเด้ง ฉ่ำน้ำ
ตอนล้างมันก็แอบรู้สึกลื่นๆนะคะ แต่พอแห้งแล้ว
รู้สึกนุ่มเด้งเลยเนาะ
ผิวนุ่มขึ้นไม่สะดุดเลยค่ะ
ผิวนุ่มขึ้นจริง อยากใช้ต่อเลยค่ะ
สาวๆ สามารถรับตัวอย่างครีมน้ำโดฟไปทดสอบความนุ่มเด้งฉ่ำน้ำได้ด้วยตัวคุณเอง ที่ Tesco ออนไลน์และ Tesco Lazada หรือง่ายๆ แค่กดที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อลงทะเบียนรับตัวอย่างไปทดลองฟรีๆ กันได้เลยค่ะ